สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้มีเมนูปลาแสนจะอร่อยมาฝากกันค่ะ ก่อนจะไปดูนะคะรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆค่ะ เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักปลาดอรี่กันหน่อยนะคะ ว่าคือปลาอะไรค่ะ ปลาดอรี่มีชื่อเต็มว่า Pangasius Dory เป็นปลาน้ำจืดที่มีการเพาะเลี้ยงที่เวียดนาม แล้วมีการส่งขายกันทั่วโลก หรือจะเรียกว่าปลาสวายขาวก็ได้นะคะ เนื้อเขาจะสีขาวอมชมพูค่ะ สวยมากเลยนะคะ ปลาดอรี่หรือ John Dory มาจากทะเลน้ำลึกแถบแอตแลนติกนะคะ ตัวเขาจะกว้างๆไม่ได้ยาวเหมือนตัว Pangasius Dory นะคะ ตอนนี้มาเตรียมอบปลา Pangasius Dory กันเลยนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนและส่วนผสมต่างๆจูจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ เมื่อหั่นหัวหอมเสร็จนะคะ ใส่โรยลงไปในถาดที่เราจะเอาปลาเข้าไปอบนะคะ โรยลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วเมื่อปรุงรสปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาปลามาวางทับด้านบนนะคะ ใส่เตาอบค่ะ ใส่เนยตอนกระทะยังไม่ร้อนนะคะ แล้วค่อยเปิดไฟค่ะ ป้องกันเนยไหม้ด้วยนะคะ เนยนี่เราสามารถเพิ่มรสได้ตามความชอบส่วนตัวเลยนะคะ ใส่มะนาวเสร็จแล้วตอนนี้ซอสของเราก็พร้อมนะคะ วางพักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้มาทำเครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า Hummus นะคะ Hummus มีต้นกำเนิดมาจากทางอียิปต์และตะวันออกกลาง รวมถึงทางแอฟริกาเหนือและตุรกีด้วยนะคะ Hummus อีกหนึ่งเมนูนะคะที่มีโปรตีนสูงมากๆนะคะ และดีต่อสุขภาพมากๆด้วย หากจะนำไปเป็นอาหารจานหลัก หรือจะกินคู่กับเมนูอื่นๆก็อร่อยมากมายเลยนะคะ ใครจะไม่ใส่ชีสใส่เป็นโยเกิร์ตแทนก็ได้นะคะ วิธีทำที่แสนง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาพักวางไว้ก่อนนะคะ เมื่อปลาเสร็จแล้วเราก็เอาไว้เป็นเครื่องเคียงได้เลยค่ะ นำซอสมะนาวที่เราได้เตรียมเอาไว้นะคะ มาราดตัวปลาแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วตัก Hummus นะคะ วางข้างๆปลาได้เลยค่ะ สามารถกินกับข้าวสวยหรือ Hummus แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูสุขภาพที่ขอแนะนำเลยค่ะว่าเมนูนี้ อร่อยมากๆเลยนะคะ ด้วยตัวซอสของเขาจะมีความเปรี้ยว จะมีความหอมของตัวเนย จะมีความหวานนิดๆนะคะ ราดลงไปบนตัวปลา อื้อหือ ขอบอกว่าอร่อยจริงๆเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ